อ่ะ วันนี้มาแชร์อะไรดีเอ่ย เดี๋ยวโทษ วันนี้มาแชร์อะไรกันดีก็กะตั้งใจว่าช่วงนี้จะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนะครับ ที่ประสบกับตัวเองหรืออะไรต่างๆ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าเป็นหมอไม่ใช่บทความนี้ไม่ใช่ว่า ในทางการแพทย์เลยนะครับ แต่ว่ามันควรจะทำตัวยังไงยังไงก็คือต้องหาแพทย์หาผู้เชี่ยวชาญ แต่ <coughs> เช้านี้เอาเรื่องทรายก่อนดีกว่าสัญญาณ โรคต่างๆเนี่ย เวลามันจะมีมาเนี่ยนะครับ ก็มันจะมีสัญญาณบอกเหตุ อันนี้ไม่ใช่พูดถึง มันคล้ายๆคนเป็นหวัดอะเจ็บคอมาก่อนอะไรเงี้ย แต่พวกโรคไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรค หมอนรองกระดูกเสื่อมหรืออะไรเงี้ย ตอนมันมีทรายขึ้นมาเนี่ย เราจะนึกว่า มันคงเป็นอย่างนั้น อย่างนี้แบบธรรมดาที่เคยผ่านมาใช่ไหมครับ อย่างที่เคยเล่าเรื่องโรคหัวใจอ่ะ มันจะดูเหมือนเป็นลมตัวลอยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้า เป็นสไตล์ไทยๆก็ นั่งพัก ยาดม ยาลม ยาหอม นอน นั่งพัก นอนพักอะไรต่างๆเนี่ยนะ บางที กับอายุเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับ หรือจะอายุไม่เยอะก็แล้ว แต่ผมว่า 40 ขึ้นไปเนี่ยมันมีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าเราจะไปนึกว่า โรคหัวใจไขมันมันอุดตันอย่างเดียวบางทีไม่ใช่อย่างของผมเนี่ยมันเป็นริ่มเลือด เพราะเลือดข้นไม่ค่อยกินน้ำกินแต่ผักอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้มันเป็นริ่มเลือดเหมือนเลือดหมูขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น บางอย่างเนี่ยที่เราไม่รู้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เป็นอะไรเนี่ยให้สังเกตตัวเอง มันไม่เหมือนเดิมนะ มันอะไร คือส่วนใหญ่เท่าที่ผมรู้แล้วคุยกับหลายๆคนมาเวลาเป็นอะไร มันไม่ได้ปุบปับหรอก แต่มันมีทรายบอกมา แต่คือเขาไม่รู้แค่นั้นเอง นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ตรงนี้ ไม่ใช่ว่านี่คือหลักที่ถูกทางการแพทย์หรืออะไรเพียงแต่อันนี้เราเบื้องต้นเมื่อเรารู้ว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแทนที่จะนอนพักอย่างที่ผมบอกในตอนต้นเนี่ย เฮ้ยคุณต้องไปโรงพยาบาลใหญ่ที่ มีศูนย์หัวใจและอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปคลินิก บางคนไปโรงพยาบาลที่เล็กเล็กเนี่ยไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีแต่ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่พอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรคสโตรกอะไรเหมือนกันเช่น ที่เขาบอกแต่อันนี้ยังไม่เคยเป็นก็คือพวกสังเกตปากถ้าปากเริ่มเบี้ยวอะไรเงี้ยเฮ้ยคุณไปได้เลยประมาณนั้น นะครับไม่มัวมาพักอยู่ตามสไตล์ ไทยๆก็คือต้องพักก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เลยอยากจะมาแชร์ตรงนี้นะครับว่า เราควรสังเกตตัวเองสองเราควรจะมี อะไรติดบ้านบ้างอย่างเช่นที่บ้านเนี่ย หลายปีมาแล้วก่อนเป็นโรคหัวใจอีก ผมซื้อโทษนะครับ ผมซื้อ เครื่องวัดความดันมาไว้เลย ที่บ้านก่อนเป็นโรคหัวใจอีก ก็คือไปฟังหมอตอนนั้นที่แบงค์เขาเชิญหมอมาบรรยายอะไรให้ฟังตอนนี้ยังไม่เป็นโรคอะไร มีอยู่คำหนึ่งที่หมอพูดมาว่าเฮ้ยคุณมีอะไรติดบ้านกันได้ไอ้เครื่องวัดความดันเนี่ยคุณพันกว่าบาทเนี่ยคุณติดไม่ได้ตรงนั้นผมก็เลยปิ๊งเฮ้ยเว้ยเราซื้ออะไรอย่างอื่นได้ แต่ไอ้เนี่ยไอ้ของพันกว่าบาท ทำไมไม่ซื้อมาติดบ้านตั้งแต่นั้นผมก็ซื้อแล้วอยากเอาไปตั้งไว้ที่แบงก์เอาไปแชร์ให้เอาใครจะใช้มานะเสียบปลั๊กไว้ให้อ่ะ ถ้าเกรงใจก็อ่ะให้หยอดบาทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีอะไรแบบนี้โดยตลอดนะครับเครื่องวัด ประหลอดเนี่ยควรมีเลยบ้านเนี่ยยิ่งมีเด็กมีอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าถามลูกไข้ขึ้นไข้ขึ้นไข้เท่าไหร่ไม่รู้เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันจะได้พอจะเดาอาการได้หรือว่าควรพบแพทย์ทันทีหรือยังหรืออะไรต่างๆนานาล่าสุดตอนโควิดนี่ผมก็ซื้อที่วัดนิ้วไอ้ที่วัดออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ พวกของพวกนี้ราคาไม่เท่าไหร่ที่เราซื้ออย่างอื่นซื้อได้นะครับไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ของแพง มันก็ยังติดบ้านไว้อย่างน้อยมันก็จะมีประโยชน์ นี่ที่ควรจะบอกนะครับ เมื่อไปพบแพทย์แล้วพอรู้แล้วว่าเป็นอะไรเนี่ยก็ตามแพทย์บอกทุกอย่างกินยาหรืออะไรก็แล้วแต่ตามแพทย์แนะนำ นะครับแต่ส่วนในตัวของเราเนี่ยควรจะหาข้อมูลเพิ่มเติม ควรจะค้นคว้าด้วยเพราะบางทีแพทย์เนี่ย บางทีแพทย์เนี่ย เขาก็ มันหลายๆอย่างแล้วเขาไม่เคยเป็นเขาก็จะว่าไปตามหลักการถ้าเราไปเจาะลึกเองเดี๋ยวนี้ทั้ง YouTube ทั้งอะไรเนี่ยมีเยอะตอนผมเป็นหมอนรองกระดูกนี่ผมสั่งหนังสือเลยนะ แล้วก็ศึกษามันอย่างจริงจังเลยคำว่าหมอนรองกระดูกเนี่ย เฮ้ยทุกคนได้ยินมาหมดแต่ไม่รู้ว่ามันสาเหตุมันคืออะไร จริงๆแล้วมันคืออะไรไอ้หมอนรองกระดูกเนี่ยเวลา มันเสื่อมเฮ้ยทำไมมันถึงเสื่อมแล้วมันไปทำอะไรเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะ มาคุยให้ฟังในเรื่องของหมอนรองกระดูกนะครับแต่ตอนนี้เอาเกริ่นๆก่อนเลยดีกว่าสำหรับ คลิปนี้ก็คือว่าอย่างที่บอกแล้วควรมีอะไรติดบ้านบ้าง นะครับแล้วเวลาไปหาหมอเนี่ยจากอันนี้จากประสบการณ์ทั้งนั้นเลยเพราะผมไปทำอะไรจะค่อนข้างสังเกต เวลาไปคุยกับคุณหมอเนี่ยอย่าง คุณหมอเนี่ยก็จะว่าตามหลักการห้ามกินโน่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามาเจาะลึกเองเนี่ยเราก็จะรู้ขึ้นอย่างเช่นตอน เป็น โรคหัวใจกินวาฟาริน ยาละลายริ่มเลือดคุณหมอก็บอกไอ้นี่ห้ามห้ามห้ามนะ ก็บอกมาประมาณเพราะแล้วพอเรามาค้นคว้าเองจริงๆมันมีอีกเพียบเลย นะครับคุณหมอก็จะบอกได้ตามหลักการไม่ใช่ว่าหมอไม่เก่งแต่วันวันหนึ่งเนี่ย มันมีอะไรที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นโรคอะไรที่เป็นประจำตัวแล้วเนี่ยควร นะศึกษาเองนิดนึงค้นคว้าแล้วก็จะ ช่วยเสริมคุณหมอได้ยังไงอย่างเช่น โรคหมอนรองกระดูกเนี่ย ต้องไปทำกายภาพอาทิตย์ละครั้ง ผมก็ศึกษาวิธีทำกายภาพเองเลย นะ ครั้งหนึ่งก็ไปตาอาทิตย์ละครั้งไปแต่ทุกวันอ่ะวันหนึ่งสรุปผมทำ4 ครั้งต่อวันแล้วเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังในตอนนั้นอันนี้เป็นการเล่าให้ฟังว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องช่วยด้วยนะครับมีอะไรเนี่ยคุยกับหมอยิ่งเราเป็นโรคอะไรแล้วเนี่ยไปคุยกับหมอเนี่ย มีอย่างเช่นผมจะออกกำลังกายได้ไหมผมวิ่งเพสเท่านี้แล้วนะเอ้ยผมเดินเพสเท่านี้แล้วนะผมเพิ่มได้ไหมอะไรเงี้ยคือต้องปรึกษาหมอหมดไม่ใช่ผมตัดสินใจคนเดียวนะครับพอไปเล่าให้หมอฟังหมอก็จะ ดี ทำได้เฮ้ยคุณแผ่วลงมาหน่อยนะตรงนี้นะอย่าให้มันเกินอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการพูดคุยกันระหว่างเรากับหมอ นะครับคือหลายๆคนน่ะเท่าที่ผมเห็นก็คือจะฟังหมอพูดอย่างเดียวเลยไม่เคยถามไม่เคยอะไรเลย นะครับ ที่ผมคิดตรงนี้ได้มันก็เหมือนกับตอนผมเป็นวิทยากร เวลาผมบรรยายเนี่ย ผม วิทยากรใช่ไหมชอบอ้าวใครมีคำถามอะไรไหม เงียบ ใครมีคำถามอะไรไหมเงียบ เพราะบางทีเราเตรียมการสอนมาเท่านั้นตามแพทเทิร์น ตามปกติแต่พอมีคำถามขึ้นมามันจะความทำให้คนสอนเนี่ยปิ๊งไอเดียได้ว่า เฮ้ยมันเคยมีเคสอย่างนี้เราก็ยกเคสขึ้นมาเล่าทีนี้พอไปแล้วมันก็จะไปต่อนี่คือวิทยากรทำไมเขาถึงถามเขาไม่ใช่จะ test ให้คะแนนคุณไม่ใช่ นะครับ มันจะได้ผมสอนหนังสือเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยจะได้ดีกับรุ่นแรกๆ เพราะบางทีเนี่ยกลับมาผมทำงานบ้านต่อพอครั้งต่อไปเนี่ย ไอ้รุ่นนี้ไม่เคยเจอเคสนี้แต่รุ่นต่อไปเจอแล้วแล้วก็จะเจอไปตลอดมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณ นั้นนี่ก็คือการ คุยกับหมอ นะครับ อย่างหนึ่งทำให้หมอเขานึกได้นะ ก็คร่าวๆก็เท่านี้ก่อน เพราะว่า อันนี้เป็นการจะมาพูดให้ฟังว่ามันมีทรายเราต้องหนึ่งหัดสังเกตตัวเองหัดจำหัดอะไรต่างๆเอาจะเข้าห้องน้ำเนี่ย ก่อนจากมาก้มมองซะหน่อยสีสันมันผิดปกติอะไรไปไหมอะไรยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือเป็นทรายหมดนะครับไม่ใช่ว่าทำชีวิตประจำวันแล้วยังไงก็อย่างนั้น มันต้องสนใจตัวเองประกอบไปด้วยมีอะไร ค้นคว้าแล้วก็ ปรึกษาแพทย์ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเกริ่นๆให้ฟังว่าเฮ้ยเราควรจะมีอะไรบ้างเท่านั้น นะครับ แล้วเดี๋ยวไป เจอในคลิปอะไรโรคต่างๆต่อไป สวัสดีครับ